โอเคครับก็กลับสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับผม จักรพรรดิแห่งสายฝนนะครับ วันนี้อยู่กับผม จักรพรรดิแห่งสายฝน วันนี้ฮีโร่ที่เราจะมาแนะนำเซตไอเทมก็คือ Enzo นะครับ เริ่มนะครับ Enzo ขอเปิดเพลงเริ่มสักครู่นะ โอเค นะครับ Enzo นะ ในตำแหน่งของ jungle นะครับ Enzo ในตำแหน่งของ jungle นะครับ assassin นะครับนี่ครับผม นี่ครับ Enzo นะครับ Enzo นะ สักครู่นะครับผมขอจะ แนะนำให้ทุกคนดูอีกครั้งนะครับเผื่อทุกคนดูไม่ทันนะครับ เริ่มแรกนะครับ ก็จะเป็นเอ่อทางด้านของรองเท้าตีเร็วนะครับ ผมจะไม่ออกรองเท้ากันซีนะ รองเท้าตีเร็วดาบครินะครับ ซีรีส์สติงเลยนะครับผมขึ้นเป็นซีรีส์สติงนะสำหรับ เอ่อ สำหรับ Enzo ของเราขึ้นเป็นซีรีส์สติงเสร็จแล้วซีรีส์สติงเจาะเกราะนะครับ เจาะฟ้าเจาะฟ้าเสร็จแล้วจะขึ้นเป็น ทางด้านของดาบแดงนะครับ ดาบแดงเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ก่อเกิดนะครับ นี่นะครับของ Enzo นะ ไล่อีกทีผมแบบว่าผมจะไม่ใส่รองเท้า เค ซี ซี เพราะว่า Enzo มันจะตีเบาเกินไป Enzo จะตีเบาตอนต้นเกมเกินไปผมจะใส่เป็นรองเท้า Sonic Boot แล้วก็ดาบคริเซนติคริเซนติเสร็จแล้วซีรีส์สติงนะครับซีรีส์สติงเจาะฟ้าเจาะฟ้าดาบ ไม่ใช่ดาบครินะแต่เป็นเอ่อ แต่เป็นเอ่อ ดาบแดงนะครับ ดาบแดงเสร็จแล้วก็จะเป็น ทางด้านของ Blade of Infinity หรือก่อเกินนั่นเอง เป็นประมาณนี้เลยนะครับ อาจจะมีเสียงแทรกซ้อนก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ เราแนะนำขอเป็นกันไปหมดแล้วเนาะ โอเคนะครับ เรามาดูกันที่ พลังแฝงกันเลยครับผม พลังแฝง Enzo นั้นผมจะใช้เป็นเอ่อตีสามครั้ง แล้วก็ระเบิด stack ออกมานะครับ ก็จะเป็น Devil of Becoming ไม่ใช่ Devil สิ Devil of Becoming ถูกแล้ว และก็ค่าหรือ Assist จะได้เลือดหรือ เอช พี นะครับ แล้วก็Gunslinger อีกทีนึง ข้างล่างก็จะเป็น Healing Factor ข้างๆก็จะเป็นGunslinger นะครับ การไว้สองชั้น แล้วมาดูที่ rune นะครับ rune ของผมก็จะใช้เป็น เจาะร้อยหรือคุณจะเปลี่ยนก็ได้ นะฮะ เจาะร้อยนะครับพลังโจมตีบวกสี่สิบห้าเจาะเกราะหนึ่งร้อย ความเร็วเคลื่อนที่สิบ นะครับ หรือใครจะเปลี่ยนเป็นรูนเอ่อคลิก็ได้ก็แล้วแต่แต่ผมจะใช้เป็นรูนเจาะร้อยนะครับเจาะร้อยไม่ได้ห้อยคีนะ จะเป็นสีแดง สิบเม็ดนะครับ Assassin Mage นะครับสิบเม็ดนะครับแล้วก็ เป็น สีม่วงสิบเม็ดนะครับ ความเร็วนะครับสิบเม็ดนะ แล้วก็สีเขียวเจาะเกราะนะครับ ห้าเม็ดนะครับ รวมกันทั้งหมดก็จะได้เก้าสิบนะครับผมรูนตันแล้วนะครับ นะครับรูนตันแล้วนะ Enzo ก็จะมีคร่าวๆประมาณนี้แหละครับผม ก็จะมีพวกไอเทมพลังแฝง รูนนะครับประมาณนี้ ส่วน ส่วนอันนี้ก็จะเป็นพลังแฝงของผมก็จะเป็นป่านะ Enzo ป่านะครับ โอเคนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับถ้าใครอยากเข้ามาเล่นกับผมก็ชื่อนี้เลยนะครับ มิโกะอากินะนะครับเอ่อ ฝากคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับ ผมอยู่ rank Diamond นะครับ ไอ วี นะ โอเคนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้เลยก็ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม โอเคนะ บ๊ายบายนะครับ